ผมเชื่อว่านะครับเราทุกคนไม่มีข้อยกเว้น ต่างก็คงเคยเจอปัญหา ต่างก็มีเรื่องราวที่เราต้องตัดสินใจ และเราเองก็ต้องมีแผนงานเพื่อทำลายสถิติในชีวิตของเรา โปรแกรมที่ชื่อว่า Systematic and Creative Thinking นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยทำให้พวกเรามีอาวุธในการจัดการเรื่องราวต่างๆ ที่ท้าทายในชีวิต เพราะว่าในชีวิตเรานะครับ สมองของเราเนี่ยทั้งซ้ายและขวาต้องช่วยกันนะครับ หากเรามีเฉพาะเหตุผลอย่างเดียว แต่ขาดคิดเรื่องสร้างสรรค์ คงไม่ดีแน่ ๆ ในมุมเดียวกันนะครับ มีแต่สร้างสรรค์ แต่ไม่มีเหตุผลก็ไปไม่รอดครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาจากบริษัท dpi ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของกระบวนการคิดครับ เพราะฉะนั้นอาวุธที่ทุกท่านจะได้รับจากการเรียนรู้ในหลักสูตรนี้นะครับ เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นครับ เราจะตัดสินใจได้เฉียบมากขึ้น เราจะวางแผนอย่างเป็นระบบเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายขึ้น พวกเราเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมครับ มีปัญหาแต่แก้ไม่ตรงจุด ตัดสินใจแต่ไม่รอบคอบ วางแผนแต่ไม่รัดกุม ต้องการความคิดใหม่ๆ แต่คิดไม่ออก ดังนั้นถ้าท่านต้องการการแก้ปัญหาที่ตรงจุด การตัดสินใจที่รัดกุมมากขึ้น การวางแผนอย่างเป็นระบบและสร้างสรรค์ และถ้าคุณต้องการความคิดนอกกรอบนะครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ Pure and Simple ครับ เราจะเอาเคสจริง ๆ ที่ท่านเจอมาใช้ในการเรียนรู้ หากคุณต้องการพัฒนาความคิดเชิงระบบและสร้างสรรค์ เชื่อมั่นใน PacRim